คำอะไรวะ ได้ข่าวช่วงนี้งาน Squid Game มาแรงมากๆผม รหัส 010 ทหารชมพูโอ้ ไม่ให้กูพูดเลยนะ ทุกคนคงอยากจะรู้ว่าผมมันชื่ออะไรแต่ผมบอกไม่ได้เพราะมันเป็นกฎไม่งั้นผมจะโดนยิงกระบาลเพราะฉะนั้นเรียกผมทหาร 010 นั่นแหละเลขอุบาทชาติชั่วมาก วันนี้ก็เป็นวันปกติที่ผมทำงานให้กับกลุ่ม Squid Game แต่วันนี้เกิดการก่อจลาจลขึ้นของเหล่าผู้เล่นที่ลุกขึ้นมาต่อต้านเหล่าทหารชมพูอย่างพวกเราโอ้ยกูจะได้พูดไหมเนี่ย เฮ้ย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 เหล่าผู้เล่นได้ลุกขึ้นมาต่อต้านพวกเราและเริ่มที่ทำลายระบบของพวกเราในการเล่น Squid Game แล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์จะควบคุมไม่ได้ด้วย และผมทหารมุ้งมิ้ง 010 ทหารคนสุดท้ายของเหล่า Squid Game จะต้องออกมา กำราบและควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวของผมเองพวกแกรีบกลับไปที่ห้องนอนเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นจะถูกสังหาร ไปเลย อะไรวะเฮ้ย แกกลับไปเดี๋ยวนี้ ไม่กลับแก กูทนไม่ไหวแล้วรู้เปล่ากูเล่นเกมกับพวกมึงเนี่ยเพื่อนกูตายไปเยอะเลยเนี่ยฮะวันนี้ฉันจะจัดการแกไอ้ทหาร ไม่ดีหรอกนะ แล้วอาวุธฉันอยู่ไหนเนี่ยฮะทหารหัวสามเหลี่ยมมันต้องถือปืนนี่โอ้ฉันจำได้แล้ว ก่อจลาจลขึ้นแล้วดูเหมือนเพื่อนฉันมันจะมั่วหยิบเปิดล็อกเกอร์ฉันแล้วหยิบของมาหมดเลย
Help!
ให้ตายสิเฮ้ยไอ้ทหารชมพูไอ้ทหารชมพูฆ่ามันเลย ไม่เป็นไรไม่มีอาวุธไม่เป็นไร ใช้อาวุธที่ได้มาตั้งแต่กำเนิด หัวแม่มือนี่ฉันเองแห่เข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาไปเลยไปเลยอยากจะต่อยกับไอ้ทหารชมพูมานานแล้ว
Defend this position.
ควบคุมสถานการณ์ defense position กลับไปที่นอนอย่างนี้ นี่เนี่ย นี่คือ น่ากลัวมันมาต่อยแรงอย่างนี้พวกเรากลับไปที่นอนกันดีกว่าไหมไม่เอาไม่เอายังกลับไปนอนกลับไปเล่นเกมก็ตายอยู่ดีขอเสี่ยงดวงสู้กับเอาชนะพวกมันไปเลยดีกว่า นี่หูปาก
Take cover.
คอหักเลย จะกลับไปนอนได้หรือยังฮะ ออกโอ้ย
Incoming!
มันมาแล้วนี่มาไม่หยุดเลยมีกี่คนเนี่ยฮะ15คนเหรอเดี๋ยวจะส่ง15คนกลับไปนอน ไปไปไปอย่าก่อความวุ่นวายไปรอเล่นเกมต่อไปได้แล้ว
Hey!
ออกมาจากสนามโกโกวาโกจิโมกิยะ
โอ้พวกเรามาแล้วมาช่วยกันจัดการไอ้ทหารชมพูคนสุดท้ายกัน
โอเคฆ่าเพื่อนทหารชมพูฉันตายหมดเลยอะฮะ
Take cover.
นี่นี่นี่ ตู ตุยตูตาตูตาแอะอูตูตาตูตานี่นี่แน่นี่แน่
Take cover!
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมันเอาปืนเพื่อนไปแล้วเฮ้ยหยุดมาแล้วหยุดมาแล้ว
อะไรเมื่อกี้ฉันได้อะไรมาวะอ้าวเฮ้ยเอามีปืนเอาเฮ้ยมีทั้งสามกระบอกเราจะใช้มือต่อยไปทำไมวะเนี่ยฮะ หยุด ห้าม ห้าม อย่า รู้เปล่าว่านี่อะไร ปืน UMP กับปืนก๊อก18แล้วก็ลูกซอง MP5 กูอยู่ไหนวะ MP5 ดิเฮ้ยไม่ต้องเป็น MP5 ดิ ตรึดตรึด กลับไปนอนไป
Incoming!
โอ้โหมาต่อยแรงกว่าเยอะเลยวะ มีสไนด้วยเออ ยิง
โอ้ พวกเรามามันมีปืน กูแต่กูก็เจ๋งดีแหละ
นี่ โอ้โหสะท้อน 010พร้อมที่จะควบคุมสถานการณ์แล้ว easy
โอ้ยยอมผมเลยผมยอมแล้วผมทำตามคำสั่งแล้วผมจะกลับไปนอนแล้ว
Oh yeah! Victory!
อันนี้ความมันเซ็ตตัวล้วน
วันต่อมา
อะไรวะ
Enemy spotted.
พ
Incoming!
บศัตรู
อะไรวะพวกแกยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยฮะ
เฮ้ยพวกเรามาแล้ว โอ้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 
Enemy spotted.
บ้าอะไรฮะ พวกแกหัวล้านหมดเลยนะ เฮ้ยอยู่ที่นี่จนหัวล้านเลยอ่ะไม่ได้กินอะไรดีๆเลยไม่ต้องเด็ดผมมากินเล่น อ๋อนี่สาเหตุที่พวกแกหัวล้าน ไม่สนใจพวกแกหรอกนะ
Hey!
Help!
เฮ้ยแกฆ่าเพื่อนฉัน
ฉันจะยิงแกเลย กลับไปนอนเดี๋ยวนี้เอ้ย reload ก่อนโอ้โหกระสุน250 นัด
Take cover!
กูเก็บมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย เก็บปืนมาเร็วเก็บปืนมา ช่วยด้วยเอากูมาใหม่เนี่ยกูไม่มีปืนอ่ะ ฉันยิงพวกแกได้เลยฉันไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนี่ อะไรเงี้ย
Take cover!
ไม่หมดสักทีนะ โอ้ยไม่ไหวละ
2 hours later.
ให้ตายเออนี่มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถ้าจะฆ่ามันหมดไหมเนี่ยแล้วเพื่อนๆฉันอยู่ไหนหมดเนี่ยฮะมีฉันนี่คนเดียวที่รอดเลยเนี่ย
Incoming!
แกเหลือคนเดียวที่รอดและพวกเราจะลุมประชาทันเกที่พวกแกทำกับพวกเรา ไม่ได้หรอก
Incoming!
เนี่ยกระสุนตูเอามาทั้งองค์กรเลยเนี่ยของฉันคนเดียว
Defend this position. Defend this position. Defend this position.
No scope no scope ไหมนี่
Enemies take cover!
ไปนอน ดูมันยิงนี่น่ากลัวมากเลย กูนี่มันไร้มนุษยธรรมมากไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ยิงคนตายตรงหน้าตา ขอร้องขอร้องครับผมขอร้อง โอ้ หยุด จีพยอเซนะ โอ้
Oh yeah! Victory!
ฉันให้โอกาสแกแล้วแต่แกไม่ยอมหยุด เพราะฉะนั้นตายซะ อะไรมันวะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย
Take cover!
อะไรฉันแค่นอนพักโถฉันก็นึกว่าแกหลับเมื่อกี้แกแกล้งเหรอ
Hey!
ใช่จะเอาปืนฉันเหรออยากได้เหรอนี่เอาไปเลย อัปเกรด อัปเกรด กูไม่เห็นความต่างเลย อ้าวออกบนหัวเหรออ๋อเปลี่ยนหน้าที่มาทำงาน กระจิบกระจ้อยแล้วเหรอเป็นคนของหวานดีกว่าเป็นคนน้ำผึ้งและในขณะที่ ผม ทหาร มุงมิง010ได้กำลังควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบ ผมก็เกิดคำถามขึ้นมาในหัว หนึ่งคำถาม นั่นก็คือ ไหนรถกูวะโอ้โห เล่นมา17ด่านไม่มีความเปลี่ยนแปลงเป็นสัก10 กว่าด่านแล้วไหนไอ้พวกที่มันมีผมถือปืนวิ่งไปวิ่งมาก็มีความหวังว่ามันจะวิ่งมายิงมีเอาถือปืนมาจะได้ภาพว่ามันปล้นปืนมายิงให้มันดูน่าตื่นเต้นเล่น17ด่านไม่มีตัวถือปืนเลยจะให้เล่นต่อไปให้ถึง100ด่านเลยเหรอไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว010ขอลาออกดีกว่านะอย่างแค่นี้ก็บาปนรกจะกินกระบาลอยู่แล้วยิงคนตายอย่างงี้ ไม่สนุกเลยอ่ะไม่สนุกอ่ะไม่คุ้มหรอกอย่างเงี้ยไอ้พวกถือปืนอยู่ไหนอ่ะวิ่งมาวิ่งมา เนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพวกแกเอาไปเลยก็ได้นะปืนเนี่ยฉันพีกายแล้วเอาไปเลย
Incoming!
ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วบ๊ายบาย ไม่ตายไปหางานใหม่ดีกว่า